นะไม่ปลอดภัยละ ข้างนอกก็มีข้างในก็มี
I'm knocked down.
ไอตัวนี้เพิ่งเกิดลงมานะ เต้นด้วยแล้ว สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาลองแมป NUSA นะครับ เพิ่งเป็นแมปใหม่เพิ่งมาวันนี้วันแรกเลยนะ คือวันที่ผมเล่นนะมาวันแรกแต่ลงคลิปวันไหนไม่รู้นะ ในแมปจะมีคน32คนมั้ง แล้วก็จะเกิดได้นะครับก่อนวงแรกประกบ เราลง ตรงกลางเลยนะ แมปนี้มันเล็กนะจะได้ยินเสียงรอบๆ มีคนมาด้วยโอ้ปืน โอ้เขาหนี เอ้ามีเสียงร่มแต่ไม่มีคน พาหลอนนะครับ ตรงที่แรกที่เราลงมีคนที่เราไม่ได้ลากตัวนึงนะ มานอนทำอะไรกันเนี่ย หมดตี้เลยนะ เอ้า โอ้ เอาใหม่นะครับรอบนี้สุ่มตีมากับเพื่อนแล้ว ตะกี้มาคนเดียวตายแล้วไม่ได้เกิดนะ ตอนแรกนึกว่าจะเกิดได้ เห็นมันมีรูปหัวใจ เฮ้ยข้างบนมีคน เราเข้าตึกก่อนดีกว่านะไม่ปลอดภัยละ ข้างนอกก็มีข้างในก็มี
I'm not down.
ไอตัวนี้เพิ่งเกิดลงมานะ เต้นด้วยแล้ว ได้เดี๋ยวเจอกันเพื่อน
Watch out!
ดูดิวิ่งกันเต็มเลย เอาตัวนี้ไปก่อนเลย เต้นเมื่อกี้เต้น โอ้โหสนหมด เขาอยู่ห้องข้างหน้าเรานะ เต้นกัน ตะกี้ก็เต้นใส่เรานะไอ้ตีเนี่ย <laughs> แล้วทางนู้นเพื่อนยิงหมด